เมื่อคนไลฟ์ปั้นหมีเนยในวันนั้น สู่ไลฟ์ปั้นบุ๋มในวันนี้ แล้วไงมาปั้นบุ๋มละเนี่ย
หิวกล้วย
โดบาร์เบอร์แล้ว มาหิวกล้วยอะไรตอนนี้
บ่ได้บูบี้
<laughs> ไม่ได้ปั้นกล้วยเว้ย
ก่อนที่พี่เพกาซัสจะปั้นดินน้ำมันหน้าบุ๋มเขาแอบมาขอรูปบุ๋มในแชทหลายๆรูปบุ๋มก็จัดให้เลยสิบรูปแต่เขาเอาแค่หนึ่งรูปมาไม่กี่วันต่อมาเขาก็ไลฟ์ปั้นหน้าบุ๋มเลย
ผมจะรอจนปั้นเสร็จค่อยบึ้งทีเดียวนะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาทำไมงั้นน่ะ เจ้าตัวมาเองอย่างนี้ผมต้องตั้งใจปั้น
ตาดำควรใหญ่กว่านี้นะ
วันนี้บุ๋มไม่อยากแกล้งเยอะเพราะอยากเห็นว่าตอนปั้นเสร็จหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงจะหล่อหรือจะสวย
พี่บุ๋มเผามีเนยต้องเอาคืน <laughs> สี่ ห้า หก หัวพี่บุ๋มติดไฟแล้วเนี่ย
บุ๋มดูไลฟ์พี่เขาเกือบสองชั่วโมงคนดูก็ส่งของมาแกล้งไม่หยุดเดี๋ยวทุบเดี๋ยวตีเดี๋ยวมงโลก
ดูหน้าดี
เดี๋ยวเผาไม่เสร็จสักที
ทำไมคนดูรักพี่บุ๋มกันจริงๆเลย
ที่บุ๋มมีปานดำ
แถม